คะ ทำอะไรอยู่
ทำอะไรนะคะ
ชมบรรยากาศตอนเย็นนะ ที่ไหนคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกที่ไหนคะ
ขอบสระครับ
ขอบสระ
ร้าน
อ๋อ มีปลาเต็มเลยอ่ะโอ้มันก็สวยดีนะตอนเย็น
ค่ะ
แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า
ว่า
ยุงเยอะมากเลย ถึงแม้บรรยากาศจะดี
เยอะเหรอผมไม่เห็นสักตัวเลย
เฮ้ยมันเนี่ยเห็นไหมมันตอมขาแม่ใหญ่เลย นักเกียรติใส่กางเกงขายาวไงก็เลยแบบว่า ปลอดภัยจากยุง แล้วก็ใส่หน้ากากสองชั้น <laughs> เออใช่ใช่เราแบบเรามารอสเต็กกันใช่ไหมเรามารออะไรคะ
แม่ก็ใส่สองชั้นเหมือนกัน เราสเต็กครับ
รอสเต็กใช่ไหมเพราะอะไรถึงต้องรอสเต็ก
อยากกินครับ
อ๋ออยากกินไปนั่งในร้านดีไหม
มีคนเต็มแล้วครับ
คนเต็มแล้ว <laughs> เราจะซื้อสเต็กไปกินในรถใช่ไหม
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองหรือจะเอากลับไปกินที่ห้อง
ไม่
จะกิน <laughs> โอเค อันนี้ก็ ให้เด็ก อ๋อมาแล้ว